โรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน
น่าจะเป็นเกาต์แต่ก็ยังไม่แน่ใจ ก็มีอาการบวมที่ที่ข้อหัวแม่โป้งเท้าด้านขวา ก็เลยไปหาเจาะเลือด ปรากฏว่าก็เช็คค่ายูริกกรดยูริกในในเลือดนะฮะมันก็สูง ก็หมอบอกว่าก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคเกาต์นะครับ
เริ่มมีอาการปวดตามนิ้วมือตามข้ออะค่ะ ตอนแรกก็ปวดไม่ถี่อะค่ะ พอนานๆเข้าอะรู้สึกว่าจากตามมือตามข้อเนี่ยไปเริ่มปวดตรงนิ้วเท้า แล้วเท้าเริ่มบวมๆอะค่ะ ตอนเป็นเป็นหายหายช่วงหลังเป็นถี่ขึ้น ก็เลยได้ตัวนี้มาค่ะ ตอนแรกก็ก็ทานไปเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง อาการปวดมันก็เริ่มค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆ
D-KOUT เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ D-KOUT อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และ Ganoderma lucidum หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ D-KOUT ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ D-KOUT เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ